ฝันว่ากินเส้น ทำนายฝันว่า จะได้พบกับเพศตรงข้ามที่นำลาภมาให้ ช่วงนี้คุณต้องระวังสิ่งของที่คนแปลกหน้านำมาให้ อาจจะมีเจตนาอื่นแอบแฝง สิ่งที่คุณหวังไว้จะได้สมหวังดังคิด เหมือนเนรมิตได้ดังตาเห็น คุณจะเจอเรื่องเครียดและแรงกดดัน เพราะต้องรับภาระหลายอย่าง ด้านความรัก คุณเป็นคนโชคดี เพราะได้รับการเอาใจใส่ดูแล จากคนรักเป็นอย่างดี รู้สึกอบอุ่น ที่มีคู่แล้วต้องใจเย็น อย่าหมางเมินกัน มันเติมความรักด้วยถ้อยคำหวานหวานวันละนิด เรื่องรักของคุณไม่ถือว่าราบรื่น มีงอน มีหึงหวง มีทะเลาะเบาะแว้งบ้าง เรียกว่าคู่ทรหดก็คงได้ ดวงการเงินการงาน งานที่คุณต้องใช้การเจรจา จะไม่บรรลุผล ต้องหาหนทางอื่น หรือต้องอาศัยบุคคลอื่น ยื่นมือเข้ามาช่วย คุณควรระวังข้าวของมีค่าจะเสียหาย เครื่องจักรที่จำเป็นต่ออาชีพของคุณจะชำรุดจนต้องซื้อใหม่ การงานหากเต็มที่กับมัน จะได้ผลดีเกินคาด เลขเสี่ยงโชค 73 56 97 22 13 72 98 ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ